สวัสดีคือเก่าครับ สวัสดีครับพบพ้อกับหนุ่มทิพย์คือเก่าแล้ว โดนนะครับบ่ได้มา ขาด ไปโอ้ เป็นอาทิตย์แล้วครับบ่ได้ลงคลิปเพราะว่า ขาดแต่เวียกครับเวียกของเกษตรกร เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับเพิ่งแล้วเมื่อวานนี้ เมื่อยแห้ง มื้อนี้ก็กะว่าพี่ ว่าจะเพื่อนออกหากินก่อนหาวขนาดหลายมือละบ่ได้พาเพื่อนออกไปคาบมาหลายตัวและล่ะหนูก็ได้ ก็สิพาเพื่อนๆ FC มื้อนี้ ออกล่าออกหากินคือเก่า สำหรับหนุ่มทิพย์ อันนี้ก็ดึกเติบแล้วครับกะว่าหนู มันลงดินแล้วก็ ใส่พวกนี่แหละนายพรานเพื่อนเนี่ยไปมื้อนี้ หากินซะก่อน ให้หนูลงพื้นซะก่อน ไปเดี๋ยวจะพา FC ไปหาอยู่หากินคือเก่าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มทิพย์คือเก่าแล้วครับกลับมาคือเก่าแล้วครับ หลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปได้มือไป หาอยู่หากินคือเก่า ไปครับมานี่ โอ้ นายพรานเพิ่นไปเราส่งห่าวขนาดครับมื้อนี้ ทีลึกแล้วผมบ่ได้พาเพิ่นไปหาได้มือแล้วครับข้าวเวียกเมื่อยมานอน มื้อนี้ครับ โอ้ไปละห่าวขนาด ไป ตามหนุ่มทิพย์มาเลยครับ เอาละครับ เที่ยงห้างกลางสวนยาง ไปเสียละ เบิ่งดูสู เห็นบ่ดู นี่ครับนี่นี่ นี่ครับ นี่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 ล็อก นี่นี่ ไปแล้วไปแล้ว นี่ไปเสียละ นี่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  นะครับนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาไม่ชวน นี่ครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มาได้มาละ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เต้ย เด้อสู้เด้อเอาเลย เอาละ ไปแล้วไปแล้ว เบิ่งเบิ่งมาเด้อเบิ่งมาเด้อสิแย่เด้อ เอาละเอาละ ลงพื้นพวกดู เศรษฐกิจเสียละนี่นี่ เดี๋ยวแล้วนะ โอ้ไปเสียละ ไม่สู้ ไปเสียละไปเสียละ ลงพื้นลงพื้นอยู่เถอะอยู่เถอะอยู่ตรงนี้ ลงไปทางนี้ มันเข้านี่นี่ หนูกินบางอย่างครับหนูทองขาวตามเทียงหน้า เห็นบ่กิ๊ก
บ่
เบิ่งนะ เอานะสูนะ โอเคฮะ
พี่ ขึ้นหลังคานะ
ลุกมาช่วย นี่ ไปเชี่ย มาเรียบร้อยแล้ว ไปแล้วพวก งัดกันนะ นี่ครับ โอ้ หนูท้องขาวครับ แต้มหนึ่ง ตามเทียงห้าง ตามสวนยางครับ สุดยอดแล้ว นี่ นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่สูนี่ ได้แล้ว ได้แล้ว พุ่มนี่ นี่ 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 ได้แล้ว สุดยอด แต้มเลยครับ ไป ต่อครับ หนุ่มทิพย์คือเก่า โอ้โห นี่ครับ ไม้หนทางได้ตัวนี้ ไปพอไปทางไหน มีหยัง หนูวะ เอ๊ะ เบิ่งแล้วครับ
ไปรั่วแล้ว
บ่ปัญหา เย้ย สมพ่ออิ่มแล้วแบบนี้ นี่ ฮะ บ่แม่น บ่แม่น หนูหอบปูมือนี่ ถอย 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 ตัวใหม่ ตัวใหม่ โอ้ ยังไปยังมาก็เจอของแซ่บอีกแล้วครับ สูงละ นี่ครับ เห็ดขี้ควาย นี่ละ ไปป่นครับ แซ่บคือกัน ดอกบักใหญ่ นี่นะฮะ ไปกินไปนี่ละ ครับ มื้อนี้ โอ้ย ลูกน้องก็ส่งหาวบ่ขึ้นแล้วครับมื้อนี้ หาเป็นชั่วโมงก็บ่มี หาบ่ได้ เห็นก็บ่ได้ ขึ้นกกไม้ก็บ่ได้ครับ สูง บ่มีนี่เอา นี่นะครับ มื้อนี้ ได้ตัวหนึ่งครับ นี่ละ เห็ดขี้ควายนี่ละ พอได้ปิ้งป่นใส่กัน แลงง่าย นี่นะครับ หนุ่มทิพย์คือเก่า บ่แม่นว่าสิหากินง่ายๆนะครับ แต่ละมื้อของหาตามธรรมชาติ มื้อได้มื้อบ่ได้ บางมื้อก็มาแป๊บเดียวได้แล้วครับ อันนี้บ่ได้เลย คือสิพ้อคำนี้นะครับ ตากล้องก็กลับก่อนนะครับมื้อนี้ แบตเตอรี่เพิ่นเบิด ไป กลับละ ฝากพี่น้องเอฟซีนะครับเด้อ ทุกคน กดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มทิพย์คือเก่านะครับ เป็นกำลังใจให้หนุ่มทิพย์คือเก่า หาอยู่หากินมันๆ คือเก่านี่ล่ะ ค่ำคืนนี้ก็ให้เอฟซีทุกคนก็อยู่ดีมีแฮงคือเก่าแล้วครับเด้อ ร่ำรวยคู่คู่คู่คนหั่นแหละ ฮะ ขอบคุณครับผม